ใช่ใช่
หนูเป็นโรคซึมเศร้าเหรอ
ใช่ค่ะแต่เป็นมานานมาก
แล้วต้องถึงขั้นกินยาไหม
กินค่ะกินอยู่ทุกวัน
พี่ถามได้ป่ะไอ้ซึมเศร้าเนี่ยมันเกิดจากดราม่าที่มันเกิดขึ้นในแต่ละครั้งที่เราโดนป่ะ
มันก็ทำให้แย่กว่าเดิมอะไรประมาณนี้ค่ะเพราะว่าคือที่หวายเป็นเนี่ย
อืม
mental illnesses เนี่ยมันเป็นเพราะว่าจากการที่หวายถูก Bully มาเมื่อก่อนก่อนที่จะเข้าวงการด้วยค่ะเหมือนเราโดน
อืมอืม
Bully ที่โรงเรียนเป็นช่วงที่เรากำลังจะเข้ามาเป็นนักร้องแล้วมันก็ยิ่งหนักขึ้นอยากหนักขึ้นมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยอะค่ะคือเมื่อก่อนเนี้ยมันเราไม่มีโซเชียลมีเดียใช่ปะที่เราสามารถที่จะบอกทุกคนว่าเฮ้ย
อืม อืม อืม
character เราอาจจะเป็นแบบนี้นะ
เออเออ
แต่เราก็ไม่ได้เป็นแบบนี้ตลอดเชื่อว่าตอนนั้นที่ทุกคนมองเข้ามาคือเขาคิดว่าเราอะเป็นคนที่แข็งแกร่งมาก
อืม
ไม่มีใครที่สามารถที่จะทำให้เราเสียใจได้
เพราะว่า character มันถูกสร้างมาอย่างนั้นคือ
ใช่
character มันถูกสร้างมาเป็นเด็กผู้หญิงแก่นแก่นแก้วแก้วคนหนึ่งด่ากูมาสิกูจะด่ามึงคืนนะซึ่งความจริงแล้วอะ
ใช่ ใช่ แต่แบบ ใช่ใช่
ตัวเราอะไม่ใช่คนแบบนั้น
นั่นคือสิ่งที่เราอยากเป็น
อืม
เราอยากเป็นคนที่มี confidence มากๆกัน
กี่ปีแล้วที่ต้องอยู่กับ
ตั้ง
ซึมเศร้าเนี่ย
ตั้งแต่14
อย่าลืมนะคะดูคลิปนี้จบแล้วสนุกสนานแค่ไหนกดไลค์กด subscribe ช่องเราไว้ด้วยนะคะซานิเบาได้เบานะคะและดูคลิปอื่นได้ตรงนี้ค่ะ